กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเจอแมวเป้านะครับ เนี่ยครับแมวเป้านะครับแมวเป้า แมวเป้าครับแมวเป้า
มันกำลังฟินเลยอู้
แมวลองฟิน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 เอาฟินไปฟิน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 โอ้ย
เห็น
โอ้ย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 
แต่มันเกาะตรงนี้มัน
โอ้ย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 ฟินฟินฟินโอ้ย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  แมวบอกเฮ้ยดีจริงๆมีห้าสามคนเลย
ห่วงเนื้อห่วงตัวเลย
มาดูเท้ากัน เท้ามันเฮ้ยดมกล้องดมกล้องอ่ะดมดมดมไอ้ดมไม่ใช่ไม่ใช่เหรอดมสิ กัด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 เลยกัดเลยกัดเลยกัด
มันไม่ได้การ์ด
เดีย ดมดมอ่ะอยากดมกล้องไม่ใช่เหรอดมเออ อ่ะเลียเลียเลีย
อันนี้มันเริ่มไว้ใจแล้วใช่ไหม
โอ้
มันสากลิ้นมันสาก
ให้มันสาด ยังเจ็บเลย
ไม่เห็นเจ็บเลย
นึกว่านึกว่ามันกัดนะ เจ็บ
ไหนดูลิ้นสิ
ลิ้นจี้ลิ้นหน่อยลิ้นหน่อยลิ้นหน่อย ขอดูนี้หน่อย
แก้วคุ้มจัง
เอาไปทางนั้นทำไม
อุ้ยเตอร์
ทำไมทางนี้สิ
หางชินก็อดซิลล่าเตอร์
หางชินก็อดซิลล่า อืม ถ้าใครดูชินก็อดซิลล่าก็ ก็เคยดูแหละ ไปไหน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 ติดตามชีวิตเมียหนึ่งวันไม่ใช่ละ ไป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 
ปล่อยมันลงไปมันดู
ปล่อยมันดูซิว่ามันจะไปไหนมันมานอน มันมานอน
มันทำเรื่องของตัว
อ่ะ เนี่ยมาดูกันครับว่าถ้าเกิดว่าเราวางไว้ตรงนี้ ที่ว่ามันจะทำยังไงถ้าเราวางไว้ตรงนี้ มันก็ไม่ทำอะไรอ่ะ ดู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 
เออ
ฮะ
ถอดแมสเตอร์
ไป เออ เมียวเป้าไอเมียวเป้า โอเคครับขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ